คุณคงรู้จักฮาวาย หมู่เกาะที่ใครหลายคนอยากจะไปเยี่ยมเยือนสักครั้งในชีวิต และในวันนี้ครับ เราจะพาคุณมาพบกับ สิบ เรื่องจริงของฮาวาย ที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ สิบ ฮาวายในอดีต หมู่เกาะฮาวายนั้นเกิดขึ้นมาจากแนวภูเขาไฟที่โผล่ขึ้นมากลางมหาสมุทรแปซิฟิก ประกอบไปด้วยเกาะขนาดใหญ่ แปด เกาะ และมีเกาะขนาดเล็กอีก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เกาะ ซึ่งเดิมทีหมู่เกาะแห่งนี้เป็นที่อยู่ของชนพื้นเมือง ซึ่งก็มีการแยกกันปกครองเป็นกลุ่มๆ โดยที่ในปี หนึ่งเจ็ดเก้าห้า แต่ละกลุ่มได้มีการทำสงครามขึ้นมา โดยมีเป้าหมายจะรวมการปกครองไว้เป็นหนึ่งเดียว ซึ่งสงครามนี้ก็กินระยะเวลานานถึง สิบห้า ปี จนมีผู้ที่สามารถเอาชนะในสงครามนี้ได้ และได้ปราบดาภิเษกตนเองขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์องค์แรกในนามของพระเจ้าคาเมฮาเมฮามหาราช จากนั้นก็ตั้งเป็นราชอาณาจักรฮาวายขึ้นมา ซึ่งตลอดทั้งประวัติศาสตร์ของราชอาณาจักรฮาวายนี้ก็ถูกปกครองโดยสองราชวงศ์ด้วยกัน ก็คือราชวงศ์คาเมฮาเมฮาและราชวงศ์คาลาคาอัว ซึ่งจุดสิ้นสุดของราชอาณาจักรฮาวายนั้นเกิดจากการที่คนนอกพยายามรวมดินแดนแห่งนี้ให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของสหรัฐอเมริกา ซึ่งก็ทำสำเร็จในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า และเป็นอันสิ้นสุดราชอาณาจักรฮาวายอย่างเป็นทางการ อันดับที่ เก้า กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของสหรัฐ แกนนำผู้ล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยของฮาวาย ก็คือทหารสหรัฐและพ่อค้าชาวยุโรป ซึ่งสาเหตุที่พวกเขาทำแบบนั้นมาจากการที่พวกเขาไม่พอใจการปกครองของกษัตริย์ฮาวาย ซึ่งถ้าหากพวกเขาล้มล้างได้สำเร็จ มันก็จะเป็นผลดีต่อสหรัฐอเมริกาอย่างมาก อย่างแรกคือพวกเขาจะได้ประโยชน์จากการค้าน้ำตาลในฮาวาย อย่างที่สองพวกเขาจะได้ดินแดนของฮาวายมาเป็นส่วนหนึ่งของสหรัฐอเมริกาซึ่งการล้มล้างที่ว่านี้ก็กินระยะเวลานานหลายปี จนในที่สุดวันที่ สิบเจ็ด มกราคมปี หนึ่งเก้าแปดสาม สหรัฐก็ได้ส่งกองกำลังเข้าไปในฮาวาย โดยมีเป้าหมายจะยึดครองฮาวายให้ได้ และด้วยความที่ปฏิบัติการนี้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้บรรดาราชวงศ์ไม่อาจตั้งตัว และไม่สามารถต้านทานได้ พวกเขาถูกจับกุมตัวและถูกคุมขังในคุก จากนั้นจึงได้มีการก่อตั้งรัฐบาลเฉพาะกาลฮาวายขึ้นมา และประกาศให้หมู่เกาะแห่งนี้เป็นสาธารณรัฐฮาวาย ซึ่งการจัดตั้งที่ว่านี้ก็ทำไปในระหว่างที่รอให้ฮาวายกลายเป็นส่วนหนึ่งของสหรัฐซึ่งสำเร็จลุล่วงอย่างเป็นทางการในปี หนึ่งแปดเก้าแปด และฮาวายก็ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของสหรัฐอเมริกามาจนถึงปัจจุบัน อันดับที่ แปด สาวนามสกุลโคตรยาว เรื่องราวนี้เป็นข่าวในปี สองพันสิบสาม กับการที่มีหญิงสาวฮาวายคนหนึ่งได้ร้องเรียนกับทางการสหรัฐให้มีการเพิ่มช่องใส่ตัวอักษรลงไปในใบขับขี่และบัตรประชาชน เนื่องจากนามสกุลของเธอนั้นมีความยาวมากถึง สามสิบห้า ตัวอักษร ในขณะที่บัตรเหล่านี้มีช่องให้ใส่ตัวอักษรเพียง สามสิบสี่ ตัวเท่านั้น และเรื่องนี้ก็สร้างปัญหาให้กับเธอเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งมาทำให้ชื่อของเธอบนบัตรกับฐานข้อมูลของทางราชการไม่ตรงกัน และเมื่อเธอพยายามขอให้เจ้าหน้าที่ทำการแก้ไข เจ้าหน้าที่บางคนก็ทำเหมือนกับว่านามสกุลของเธอนั้นเป็นคาถาอะไรสักอย่างซึ่งหลังจากเรื่องนี้เป็นข่าวตามสื่อต่างๆ แน่นอนว่าเจ้าหน้าที่ของทางการก็ทำการรีบแก้ไขให้เป็นการด่วน อันดับที่ เจ็ด หนูและพังพร ตั้งแต่อดีตแล้วการค้าน้ำตาลในฮาวายเป็นอะไรที่เฟื่องฟูมากๆมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันเป็นมูลค่ามหาศาลแต่ทว่ามันก็มีปัญหาเกิดขึ้นอยู่เหมือนกันนั่นก็คือภัยคุกคามจากหนูที่มันสร้างความเสียหายให้แก่ชาวไร่เป็นอย่างมากไม่ว่าจะเป็นในไร่อ้อยหรือโกดังเก็บสินค้าจนทำให้ในปี หนึ่งแปดแปดสาม ได้มีความพยายามในการแก้ไขเรื่องนี้โดยการนำพังพอนที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในอินเดียเข้ามาปล่อยในฮาวายเป็นจำนวนมากโดยหวังว่ามันจะสามารถกำจัดหนูและลดปัญหาที่เกิดขึ้นได้แต่ทว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจริงกลับแย่กว่านั้นเพราะนอกจากพังพอนจะไม่สามารถลดปริมาณหนูได้อย่างที่คิดแล้วมันยังแพร่กระจายลุกลามใหญ่โตจนส่งผลเสียต่อระบบนิเวศโดยรวมและกลายเป็นว่าทั้งหนูและพังพอนต่างก็สร้างปัญหาให้กับชาวไร่เป็นอย่างมากซึ่งปัญหานี้ก็ยังคงอยู่มาจนถึงปัจจุบัน อันดับที่หกตัวอักษรฮาวาย อย่างที่เราทราบกันดีว่าฮาวายนั้นมีเอกลักษณ์และมีวัฒนธรรมต่างๆเป็นของตัวเองซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของตัวอักษรแล้วคุณทราบไหมครับว่าในภาษาฮาวายนั้นมีตัวอักษรเพียงแค่สิบสองตัวกับอีกหนึ่งสัญลักษณ์เท่านั้น อันดับที่ห้าแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่สุด อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วว่าฮาวายนั้นเกิดขึ้นจากแนวภูเขาไฟที่โผล่ขึ้นมากลางมหาสมุทรแปซิฟิกและภูเขาไฟที่มีอยู่ในฮาวายก็ยังไม่ดับสนิทซะด้วยนั่นจึงทำให้เกิดแผ่นดินไหวที่ฮาวายได้โดยแผ่นดินไหวครั้งที่ใหญ่ที่สุดในฮาวายเท่าที่มีการบันทึกมาเกิดขึ้นในวันที่สองเมษายนปีหนึ่งแปดหกแปดมันมีขนาดของแผ่นดินไหวอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้า มีความรุนแรงตามมาตราเมอร์คิวรีอยู่ที่ระดับสิบคือมีอานุภาพที่รุนแรงสามารถทำให้พื้นดินที่ร่วนซุยเกิดเป็นรอยแยกได้สามารถทำให้อาคารพังทลายหรือถ้าหากพื้นที่ใดมีรางรถไฟอานุภาพขนาดนี้ก็สามารถทำให้รางรถไฟบิดงอได้เช่นกันและในแผ่นดินไหวครั้งนี้มันก็ยังทำให้เกิดคลื่นสึนามิที่มีความสูงเกือบๆสองเมตรจนทำให้มีผู้เสียชีวิตเจ็ดสิบเจ็ดคนและในปัจจุบันเราก็ยังคงสามารถตรวจจับ after shock จากเหตุการณ์ในครั้งนี้ได้ อันดับที่สี่คนเร่ร่อนในฮาวาย นอกจากจะมีปัญหาเกี่ยวกับหนูและพังพอนแล้วที่ฮาวายนั้นมีปัญหาคนเร่ร่อนด้วยเช่นกันซึ่งจากการสำรวจของทางการสหรัฐในปี สองพันยี่สิบ พบว่ามีคนเร่ร่อนในฮาวายเป็นจำนวนประมาณ หกพันสี่ร้อยห้าสิบแปด คนโดยที่ในจำนวนนี้มี สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนที่มีการสร้างที่อยู่ที่กำบังของตัวเองขึ้นมาในขณะที่คนที่เหลือนั้นไม่มีที่อยู่เป็นของตัวเองมีผู้สูงอายุ แปดร้อยแปดสิบเอ็ด คนและมีคนที่มีปัญหาทางด้านสุขภาพจิตอยู่ประมาณ หกร้อยห้าสิบ คนและแน่นอนว่าโดยปริมาณคนเร่ร่อนที่มีมากขนาดนี้ก็ย่อมนำมาซึ่งปัญหาต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขอนามัยปัญหาอาชญากรรมและรวมไปถึงเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยเช่นกันซึ่งสิ่งเหล่านี้ทางการสหรัฐนั้นก็พยายามแก้ไขมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นค่ารักษาพยาบาลการหางานให้ทำหาที่อยู่ให้อาศัยหรือแม้แต่ในปี สองพันสิบสี่ ก็ได้มีการออกแคมเปญซื้อตั๋วเครื่องบินให้ฟรีเพื่อให้พวกเขาสามารถบินกลับไปบ้านเกิดของตัวเองได้ซึ่งสุดท้ายแล้วปัญหานี้ก็ยังคงเป็นเรื่องใหญ่และคาราคาซังมาจนถึงปัจจุบัน อันดับที่สามแจ้งเตือนผิด ในวันที่ สิบสาม มกราคมปี สองพันสิบแปด ในเวลา แปดนาฬิกาเจ็ดนาที ชาวฮาวายได้รับข้อความที่ทำให้พวกเขาเซอร์ไพรส์เป็นอย่างมาก เนื่องจากมีข้อความแจ้งเตือนเข้ามาว่าฮาวายกำลังถูกโจมตีด้วยขีปนาวุธ ขอให้ทุกคนรีบหาที่หลบภัย และย้ำว่านี่ไม่ใช่การฝึกซ้อม นั่นจึงทำให้เกิดความแตกตื่นเป็นอย่างมาก ทุกคนต่างก็หวาดกลัว และรีบหาที่หลบภัยกันเป็นการใหญ่ แต่ทว่า สามสิบแปด นาทีให้หลัง ทางเจ้าหน้าที่ของฮาวายก็ได้ออกมาประกาศว่า ข้อความที่แจ้งไปนั้นมันไม่ใช่ความจริง และไม่มีขีปนาวุธที่ว่านี้แต่อย่างใด ซึ่งการแจ้งเตือนที่เกิดขึ้นนี้มันเกิดขึ้นเพราะความผิดพลาดในการฝึกซ้อมของพวกเขานั่นเอง อันดับที่สอง ภูเขาไฟที่สูงที่สุด เกาะฮาวายนั้นเกิดขึ้นจากภูเขาไฟห้าลูก อันได้แก่ภูเขาไฟ kilauea ภูเขาไฟโคฮาลา ภูเขาไฟฮูอาลาไล ภูเขาไฟเมานาโลอา และภูเขาไฟเมานาเคอา ซึ่งภูเขาไฟที่สูงที่สุดในฮาวาย ก็คือภูเขาไฟเมานาเคอา ที่มีความสูงวัดจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่ สี่พันสองร้อยห้า เมตร แต่ถ้าหากเราทำการวัดจากฐานของภูเขาไฟที่อยู่ใต้มหาสมุทรแปซิฟิก เราก็จะได้ความสูงประมาณ หนึ่งหมื่นสองร้อย เมตร ซึ่งสูงมากกว่ายอดเขาเอเวอเรสต์ซะอีก อันดับที่หนึ่ง เศรษฐกิจของฮาวาย สำหรับสหรัฐอเมริกานั้น ฮาวายเป็นอีกหนึ่งรัฐที่มีมูลค่าเศรษฐกิจสูงมาก ซึ่งจากการรายงานของ Forbes ในเดือนธันวาคมปี สองพันสิบเก้า ระบุว่า ฮาวายนั้นมี จี ดี พี อยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านเหรียญสหรัฐ หรือ สองจุดแปดเก้า ล้านล้านบาท แต่ถึงอย่างนั้น ในการจัดอันดับรัฐที่ดีที่สุดในการทำธุรกิจ ฮาวายนั้นกลับอยู่อันดับที่ สี่สิบเจ็ด จาก ห้าสิบ รัฐ ซึ่งเป็นผลมาจากการที่ฮาวายมีระบบภาษีที่ซับซ้อนมาก มีต้นทุนด้านการขนส่งและพลังงานที่สูงมาก อีกทั้งคนที่จะมาอาศัยอยู่ที่นี่ก็ต้องเผชิญกับค่าครองชีพที่สูงมากๆเช่นกัน